ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้มาฟังกันในคติธรรมคำสอนดีๆ ของหลวงพ่อปานโสนันโท ท่านบอกให้ลูกหลานมุ่งมั่น หมั่นทำความดี สั่งสมบุญบารมีเข้าไว้ สิ่งนี้แหละ จะนำเราไปสู่สวรรค์ ถึงแม้ว่าเราจะมีคาถาอาคมของดีอะไรก็ตาม เราก็ต้องตาย แต่ก่อนที่เราจะตายนั้น แต่ละคนควรเลือกทางเดินเอา อย่างน้อยที่สุด เราควรทำกรรมดี เพื่อเราไปสู่สวรรค์ชั้นกรรมจรให้ได้ ร่างกายของคนและสัตว์ มันเป็นอนิจจัง มีสภาพไม่เที่ยง เวลาอยู่ก็เป็นทุกข์ แต่ในที่สุดก็เป็นอนัตตา คือตาย ใครจะมาบังคับบัญชามันไม่ได้ เวลาเผาศพ ก็อย่าตั้งหน้าตั้งตาเผาเขา เวลาเราไปเผาศพ ก็เผากิเลสในใจของเราไปด้วย กิเลสส่วนใดที่มันสิงอยู่ที่เรา คิดว่าเราจะไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตายนะ เผามันเสียให้หมดไป เราคิดว่าวันนี้เราเผาเขา ไม่ช้าเขาก็เผาเรา คนเกิดมาแล้วตายอย่างนี้ เราจะเกิดมันทำไม ต่อไปข้างหน้าเราไม่เกิดดีกว่า เราจะไปพระนิพพานนั่นแหละดีที่สุด เรื่องอัตภาพร่างกาย สิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่ง ตายแล้วหาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้เลย หาประโยชน์ไม่ได้เลย ให้ทุกคนเตรียมพร้อมที่จะตายได้ ให้ขยันหมั่นเพียรชำระจิตใจให้สะอาด มีนิพพานเป็นอารมณ์ จงวางภาระตัวตนของเราเสียให้สิ้นด้วย ไม่มีอะไรเลยเป็นของเรา แม้แต่ร่างกายก็มีเจ้าของ คือมรณะภัย มันมาทวงคืน ให้คิดว่าเราไม่มีอะไรเป็นของเรา เราไม่ต้องการมนุษย์โลก เทวโลก พรหมโลก เรามีนิพพานเป็นที่ไป พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้ว่า สัตว์ก็ดี คนก็ดี หรือสิ่งไม่มีชีวิตก็ดี มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วมีความเปลี่ยนแปลงไปในระหว่างกลาง ที่สุดมันก็แตกทำลายไป ถ้าเป็นสัตว์เป็นบุคคลก็ตายในที่สุด ถ้าเป็นของวัตถุธาตุก็แตกทำลายในที่สุด ไอ้บ้านเรือน ภูเขา ลำเนาป่า อะไรมันก็เหมือนกัน ถึงภูเขามันจะเป็นหินแข็งก็ตาม แต่ว่านานๆเข้า ก็เป็นหินผุกลายเป็นดินไป ทีนี้ไอ้คนหรือสัตว์ก็เหมือนกัน มันเกิดขึ้นมาในตอนต้น มันตัวเล็กๆ และมันก็เปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนสภาพเข้ามาทุกที ทุกที ถึงความเป็นคน เป็นหนุ่ม เป็นสาว ไปจนแก่ ในระหว่างนั้นสภาพของร่างกายก็ไม่ปกติ โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียน นี่เป็นอาการเปลี่ยนแปลง จัดเป็นอนิจจัง ทีนี้ตัวอนิจจังไม่เที่ยง ความทุกข์ก็บังเกิดขึ้น ไอ้ความทุกข์มันเกิดขึ้น ก็เพราะตัวอนิจจังนี่แหละ ไม่มีใครต้องการให้มันเป็นนิจจัง คือมันเที่ยงแน่นอน มีสภาพปกติ แต่อนิจจังมันรูปขันธ์ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ให้เคลื่อนไปจากความปกติ ให้มีความเปลี่ยนแปลง แปรสภาพ เสื่อมโทรมลงไปเป็นธรรมดา และในเมื่อความเสื่อมโทรมมันปรากฏ ความทุกข์ใจของเจ้าของร่างกายก็ปรากฏ คือโรคภัยไข้เจ็บ มันก็เกิดขึ้น ความทุกข์ใจของเจ้าของร่างกายก็ปรากฏ นี่มันเป็นตัวทุกข์ อนิจจังมันทำให้ทุกข์ ไม่มีใครจะห้ามความตาย ไม่มีใครจะห้ามความเสื่อม ความสูญ ความสลายตัวได้ คนทุกคนเกิดมาแล้วเป็นอย่างนั้น สัตว์ทุกตัวเกิดมาแล้วเป็นอย่างนั้น สภาพของวัตถุต่างๆเป็นอย่างนั้น ตรงตามความเป็นจริงทุกอย่าง ซึ่งมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาในโลก ยากนักที่จะคิดอย่างนี้ ที่จะเห็นความเป็นจริงอย่างนี้ นี่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนกฎของธรรมชาติ ซึ่งคนทั้งหลายที่เกิดมา ด้วยอำนาจของกิเลสตัณหา ก็จะเข้าไปปิดบังใจ ไม่ยอมรับนับถือกฎธรรมชาติ เช่นกระดูกนี้เป็นของปฏิกูลน่าเกลียด ร่างกายเราเมื่อสภาพการหมดไปแล้ว ก็คงมีโครงกระดูก นี่เป็นเรือนร่าง เป็นแก่นของร่างกาย คนและสัตว์ที่เกิดมาแล้ว ไม่มีสภาพจะคงที่ได้ ถ้ามีร่างกายบริบูรณ์สมบูรณ์ เมื่อสิ้นลมปราณแล้ว ร่างกายก็จะผุพัง น้ำเหลืองจะไหล ธาตุดินไปส่วนหนึ่ง ธาตุน้ำไปส่วนหนึ่ง ธาตุไฟไปส่วนหนึ่ง และธาตุลมก็ไปอีกส่วนหนึ่ง ผลที่สุด เนื้อหนังก็จะสลายไป เหลือแต่ธาตุกระดูก กระดูกก็จะเป็นโครงอย่างนี้ หาความสวยไม่ได้ หาความงามไม่เจอ อัตภาพร่างกายอย่างนี้ มันเกิดขึ้นในเบื้องต้น มันเป็นอนิจจัง คือเปลี่ยนแปลง มาในระหว่างกลางแล้ว ต่อไปก็ผุพัง ทำลายไปในที่สุด เป็นอนัตตาอย่างนี้ ไม่มี อนิจจัง สุขัง อัตตา หมายความว่า นิจจังมีสภาพคงที่ สุขังไม่มีทุกข์ อัตตามีสภาพเป็นตัวตนยืนนานตลอดกาล ไม่มีการเปลี่ยนแปลง สำหรับอัตภาพที่มีขันธ์ห้านั้น มันต้องเป็นอนิจจัง คือเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงอยู่เรื่อยไป เพราะความไม่เที่ยงมันจึงเป็นทุกข์ เพราะเป็นทุกข์นี่แหละ สภาวะอนัตตาจึงปรากฏ คือความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน มันรอวันพัง มันทำลาย นี่ร่างกระดูกที่เราเห็นนี้ เมื่อก่อนก็มีเรือนร่างครบถ้วนบริบูรณ์อย่างเรา มีลมปราณเหมือนกัน มีชีวิตจิตใจเหมือนกัน แต่ว่านี่เนื้อหนังมังสามันหมดไปแล้ว เหลือแต่กระดูก อันเป็นส่วนแก่นแท้ภายในร่างกาย เมื่อพิจารณาไปส่วนไหน มันก็ไม่น่ารัก ไม่น่าดู ไม่น่าชม มันมีแต่ความน่าเกลียด จึงกล่าวได้ว่า ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายนี่สิ เป็นของเที่ยงแน่นอน การเกิดเป็นมนุษย์ มันเต็มไปด้วยความทุกข์ หาความสุขไม่ได้เลย จงอย่าอะไรในชีวิต มันจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ ช่างมัน เอาดีเข้าไว้ ดีนั่นก็คือธรรมะ ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านให้เราคิดเสมอ ว่าร่างกายมันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่เข้ามาประชุมกัน มีธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุลม และธาตุไฟ ซึ่งมันก็ปั้นเป็นก้อนขึ้นมา เขาแยกเรียกเป็นอาการ 32 และในไม่ช้ามันก็ตาย อย่าลืมความตายเป็นสำคัญ ถึงแม้เราจะมีคาถาอาคมของดีอะไรก็ตาม เราทุกคนก็ต้องตาย แต่ก่อนตายควรเลือกทางเดินเอา อย่างน้อยที่สุด เราควรจะได้ไปสวรรค์ชั้นกามาวจรให้ได้ ขอให้ทุกคนนะ เวลาก่อนจะหลับนอน ให้นึกถึงความดีที่ตนเคยทำ ทรัพย์สินที่สละเป็นวิหารทาน ธรรมทาน สังฆทาน เลี้ยงพระ นึกถึงศีลที่ตนเคยรับมา เทศที่ตนเคยฟัง และหมั่นภาวนาถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ พระพุทโธ ธัมโม สังโฆ เมื่อจะเจริญกรรมฐาน ให้ตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่ ให้เป็นฌานสมาธิแน่วแน่ ให้แผ่เมตตาไปทั่วจักรวาล แล้วจึงพิจารณาตามอารมณ์ หรือภาวนาตามแบบสมถะ ทุกคนตายแล้วจงไปสวรรค์ จงไปพรหมโลก จงไปนิพพาน หลวงพ่อปาน ท่านจะไม่มีความประมาทในชีวิต ท่านคิดว่าความตายอยู่แค่ปลายจมูก ถ้าสิ้นลมปราณเมื่อไหร่ ก็ตายเมื่อนั้น ท่านเร่งรัดทำความดีมากมาย คือสงเคราะห์บรรดาประชาชนทั้งหลาย ด้วยการรักษาโรคบ้าง มีใครอดอยากที่ไหน ท่านก็นำอาหารการบริโภคไปแจก พระวัดไหนไม่มีกฐินจะรับ ท่านก็พาญาติโยมไปทอดกฐินให้ที่วัดนั้น การก่อสร้างก็สร้างคราวเดียว 3-4 วัดพร้อมๆกัน และสำหรับจริยวัตรนั้น ก็สั่งสอนอบรมพระทุกๆ 15 วัน คือวันโกนของกลางเดือน กับวันโกนของวันสิ้นเดือน ท่านจะต้องประชุมพระ และนำข้อวัดปฏิบัติตามพระวินัย วิธีที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงจุดอย่างง่ายๆ และอุปสรรคในการปฏิบัติพระกรรมฐาน การที่ท่านทำทุกอย่างนั้น จัดเป็นมหากุศล เพราะการทำบุญที่เป็นส่วนสาธารณะนั้น เช่นเอาข้าวสาร เอาอาหารไปแจกคนยากจน เอาเสื้อผ้าไปแจก ถ้าจะเปรียบการให้ประเภทนี้ ก็คือความดีคล้ายการถวายสังฆทาน แต่เสมอสังฆทานไม่ได้ เพราะสังฆทานเป็นทานที่หมายเอาพระพุทธเจ้าเป็นประธาน มีพระอริยสงฆ์เป็นผู้รับ การที่เราให้กับคน ก็เชื่อว่าบางคนที่เป็นผู้รับ อาจจะเป็นคนมีศีลไม่บริสุทธิ์ อานิสงส์ก็จะน้อยไปหน่อย แต่ถึงจะน้อยประการใดก็ตาม บุญบารมีประเภทนี้ ก็ยังสามารถจะส่งผลให้เราเข้าถึงพระนิพพานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าตายในชาติปัจจุบัน ทางที่เราจะได้ไปก็คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์บนเทวโลก หลวงพ่อปาน โสนันโท แห่งวัดบางนมโค แม้ท่านจะมรณภาพไปแล้วเกือบ 80 ปี แต่นามยังเป็นที่กล่าวขวัญของคณะศิษย์และคนทั่วไป โดยเฉพาะชาวเมืองกรุงเก่า พระนครศรีอยุธยา ต่างรักและหวงแหนในมงคลวัตถุของท่านเป็นอย่างยิ่ง และแทบทุกครัวเรือน จะต้องมีภาพถ่ายของท่านบูชาไว้เป็นมงคล น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ